ออกรถกระบะ Isuzu D-Max กับทาง Big Up ดียังไงนี่ดูครับสภาพร่องรอย liner ไม่มีการวางของแม้แต่จุดเดียว ส่วนในห้องโดยสารเองก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหใหม่จัดแล้วกว้างด้วย ตัวเครื่องยนต์เองก็หายห่วงท่านผู้ชมนี่บิดกุญแจทีเดียวเครื่องติดเลย ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าทำไมมันดูใหม่แบบนี้ เพราะว่าอายุรถแค่ 1 ปีเลขไมล์ 5,000 แล้ว rate ราคาอยู่แค่ 600,000 กว่าบาท บอกเลยว่าคุ้มครับ ก็สำหรับคันนี้ครับ นอกจากจะเป็นรถใหม่แล้วนี่ยังเป็นรถกระบะขวัญใจคนไทยอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมาก แล้วยังเป็นรุ่น Model MINORCHANGE ตัวสุดท้ายด้วยครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของตัวรถนั้นมีการอัปเกรดทั้งในส่วนของภายนอกและภายในห้องโดยสารใหม่ยกเซตแล้วยังมีอีกสิ่งที่บิ๊กอัพทำการอัปเกรดเพิ่มให้กับลูกค้าแบบฟรีๆอีกหนึ่งเซตนั่นก็คือชุดยางใหม่มิชลิน Primacy SUV พร้อมกับการเปลี่ยนล้อเดิมที่เป็นรุ่น Z ให้เป็นล้อรุ่น X Series แท้ให้ด้วยครับซึ่งถ้าหากใครที่เล็งรถกระบะยี่ห้อนี้ไว้อยู่ติดต่อเข้ามาหาที่ Big Up ได้เลย เรายังมีโปรโมชั่นให้เลือกอีกเพียบด้วยครับ